เหตุผลที่ต้องนั่งสมาธิให้ได้ฌาน บทที่ 1 ฌานคือความชำนาญ ชำนาญในการสงบกิเลส5อย่าง ได้แก่ กามฉันทะ ความชอบใจทุกอย่างมีเรื่องเพศเป็นต้น พยาบาท ความคิดอาฆาต ถีนมิทะ ความหดหู่ ความขี้เกียจ วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่าน รำคาญ ทำไมต้องมีฌาน ฌานหนึ่งคือ การไม่รำคาญในเสียงรอบข้าง เมื่อเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ หรือเรียกง่ายๆว่ามีสมาธิในการทำงาน แค่มีฌานหนึ่ง ถือศีลห้าครบ เพื่อนิพพาน คิดเสมอว่าเราจะต้องตาย ไม่คิดว่าเราถูกเสมอ แค่นี้ก็เป็นพระอริยะโสดาบันได้แล้ว เพราะเราไม่สงสัยในการปฏิบัติ แล้วก็ถือศีลเพื่อนิพพาน แต่ถ้ามีฌาน3 4 เพิ่มขึ้น ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต เพราะจะมีปัญญามากขึ้น แก้ไขปัญหาได้เร็ว อะไรเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิด ก็จะรู้เองโดยไม่ต้องไปอ่านหนังสือ หรือตะเวนหาครูบาอาจารย์ให้มากมาย สิ่งสำคัญจะเข้าใจธรรมะได้ง่ายขึ้น แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ถ้าเข้าใจทั้งหมดนั่นมีแต่พระพุทธเจ้า แค่เข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้น วิธีนั่งสมาธิให้ได้ฌาน 4 ภายใน 30 นาทีสำหรับคนที่ฝึกใหม่เท่านั้น ก่อนนั่ง อาบน้ำให้ร่างกายเย็นสบายเสียก่อน รับประทานอาหารมาแล้วไม่ต่ำกว่า1 ชั่วโมง เคารพพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์อย่างจริงใจ กล่าวว่า สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดต่อพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ และผู้มีคุณทั้งหลาย ทั้งในชาติปัจจุบันและอดีตชาติทุกภพทุกชาติ ขอให้ท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตราบจนเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ อธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขอไปนิพพานชาตินี้ ไม่ขอเกิดอีกแล้ว ต้องคิดจริงๆ เบื่อการเกิดจริงๆ ให้พนมมือคิดในใจว่า ขอพรหมเทพเทวดาร่วมอนุโมทนาบุญที่ข้าพเจ้าทำในครั้งนี้ด้วยเทอญ สวดนะโม3จบ และอิติปิโส1จบก็ได้ อาราธนากรรมฐานว่า ขออำนาจบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐม ขอให้การนั่งกรรมฐานของข้าพเจ้าในคราวครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีดวงตาเห็นธรรม หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง และบรรลุมรรคผลนิพพาน โดยฉับพลันในชาติปัจจุบันกาลนี้ด้วยเทอญ บทที่2 เริ่มนั่ง 1. นั่งท่าขัดสมาธิ หายใจเข้าทางจมูกลึกๆ ให้ท้องป่อง และค่อยๆหายใจออกทางปาก ให้ท้องแฟบ ประมาณ3ครั้ง เพื่อไล่ลมหยาบออกจากร่างกาย สำหรับบุคคลที่นั่งแล้วถอนหายใจบ่อย 2. หายใจเข้าพุทหายใจออกโท ภาวนาตามที่ถนัดก็ได้ หรือพูดพุทโธในใจ ไม่ต้องดูลมหายใจก็ได้ 3. นึกถึงพระพุทธรูปองค์ที่ชอบว่าลอยอยู่ข้างหน้า แล้วจินตนาการว่าเป็นสีใสเหมือนแก้ว และมีแสงดวงขาวอยู่ที่อกพระส่องมาที่หน้าเรา ถ้านึกไม่ออกให้ลืมตามองพระพุทธรูปก่อน 4. นั่งตัวให้ตรงแต่อย่าเกร็ง เมื่อนั่งแล้วรู้สึกว่าตัวเอนไปหน้าหรือหลังก็ตาม ให้ปล่อยเอนไปอย่าดึงตัวกลับ ถ้าน้ำลายจะไหลหรือจะผายลม เรอ ท้องร้อง ก็ปล่อยให้ผายลม เรอ ท้องร้องไป อย่าฝืนเด็ดขาด ห้ามขยับทุกส่วนของร่างกายเด็ดขาด แนะนำนั่งที่บ้านหรือที่ไม่มีคน เพราะคนข้างๆจะคิดว่าเราไม่มีมารยาท ถ้าเรากั้นผายลม หรือดึงน้ำลายไม่ให้ไหล เป็นกิเลส เพราะอาย หรือเรียกว่ามาลองก็ได้ ว่าเราจะอายหรือกลัวท่านั่งไม่สวย สมาธิจะหลุด สักพักจะเข้าฌานหนึ่ง 5. อาการของฌานหนึ่ง เราก็จะไม่รำคาญเสียงรอบข้าง ลืมเมื่อย หรือลืมยุงกัด ไม่รู้สึกปวดขา 6. อาการของฌานสองคือ สัมผัสของทิพย์ เช่น รู้สึกว่ามีอะไรมาลูบหน้าลูบตัว มีเสียงคนเดินรอบตัว เห็นภาพอดีตหรืออนาคตบ้างแวบๆ เหมือนมีมดมาไต่หน้า เหมือนมีตัวอะไรมาเลื้อยที่ตัวเรา เห็นภาพฤาษีหรือพระห่มผ้าเหลืองมาสอนเดรัจฉานวิชาบ้าง วิชาที่ขวางพระนิพพาน ได้ยินเสียงเหมือนมีใครมาคุยกันข้างๆ เห็นภาพคนที่ไม่รู้จัก เห็นเลขหวย ได้กลิ่นของทิพย์ เหม็นบ้าง หอมบ้าง จะเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือสองอย่างเท่านั้น เป็นต้น แต่อย่าสนใจนอกจากภาพพระที่เรานึก แต่ถ้าเป็นภาพพระพุทธรูปองค์อื่น หรือพระพุทธเจ้าเสด็จมาในจินตนาการว่าไปกราบที่เท้าท่าน3 ครั้ง หรือถ้าเห็นแสงคล้ายไฟฉายส่องมาที่หน้า ให้รวบรวมกำลังใจว่า ถ้าตายตอนนี้ขอไปนิพพาน และอธิษฐานในใจว่า ขอไปอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมด้วยเถิด เมื่อเราไปปรากฏต่อพระพักตร์ต่อหน้าของพระองค์แล้ว ให้ทูลถามว่า ข้าพเจ้าอยากไปนิพพานชาตินี้ ควรทำเช่นไรพระพุทธเจ้าข้า และท่านจะตอบเป็นเสียงโดยไม่อ้าปาก และให้เราปฏิบัติตามที่ท่านบอกตลอดชีวิต แต่ถ้าไม่เห็นตามนี้ก็ไม่เป็นไร สักวันจะเห็นเอง 7. อาการของฌาน3คือ ทรมานร่างกาย อันเกิดจากกรรมที่เคยทำไว้ เช่น เมื่อภาพอย่างอื่นที่ไม่ใช่พระหายไป จะเริ่มปวดหัวเข่าทั้งสองข้างอย่างรุนแรง มีไอร้อนขึ้นตามตัว หงุดหงิด เป็นเหน็บเป็นตะคริว ปวดหลัง ปวดท้อง เจ็บคอ จี๊ดที่หัวใจ หายใจไม่ค่อยออก หนักไหล่ เป็นต้น จะเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือสองอย่างเท่านั้น อย่าขยับร่างกายหรือสนใจอาการปวดเด็ดขาด จะปวดแค่ประมาณ 3-5 นาทีเท่านั้น จนถึงสะดือก็จะหายปวดเอง 8. อาการของฌาน 4 คือ เมื่อหายปวด ทรมานร่างกายแล้ว จะรู้สึกโล่ง สบาย เหมือนไม่มีตัวตน คำภาวนาพุทโธหายไป เสียงรอบข้างหาย หูดับ เห็นแต่ความว่างเปล่า เหมือนหมอกขาวหรือเทาลอยอยู่ให้คงอารมณ์นี้ไว้สักพัก ประมาณ 5-10 นาที ในครั้งแรกๆเท่านั้น เพื่อให้รู้อารมณ์ของฌาน 4ว่าเป็นเช่นไร แต่เมื่อนั่งเข้าฌาน 4ได้ในครั้งต่อไป หลังจากหูดับไม่ได้ยินเสียง เราจะไปอยู่สถานที่ที่ใดที่หนึ่ง คล้ายความฝัน เราจะปล่อยไปตามเรื่องราวที่เห็นก็ได้ แต่ทางที่ดีคือ ให้รวบรวมกำลังใจว่า ถ้าตายตอนนี้ขอไปนิพพาน และอธิษฐานในใจว่า ขอไปอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐมด้วยเถิด เมื่อเราไปปรากฏต่อหน้าพระพักตร์ ต่อหน้าของพระองค์แล้ว ให้ทูลถามว่า ข้าพเจ้าอยากไปนิพพานชาตินี้ควรทำเช่นไรพระพุทธเจ้าข้า และท่านจะตอบเป็นเสียงโดยไม่อ้าพระโอษฐ์และให้เราปฏิบัติตามที่ท่านบอกตลอดชีวิต แต่ถ้าไม่เห็นตามนี้ก็ไม่เป็นไร สักวันจะเห็นเอง หรือให้พิจารณาวิปัสสนาญาณ 9 ในฌาน 4 ได้เลย 9. เมื่ออยู่ในภาพในภวังค์คล้ายฝัน หรือเจอพระพุทธองค์เรียบร้อยแล้ว ให้ดึงคำภาวนาพุทโธกลับมา และนึกถึงภาพพระพุทธรูปกลับมาตามเดิม 10. ถอนสมาธิ ค่อยๆหายใจเข้าออกให้เป็นปกติ ค่อยๆขยับนิ้วมือ นิ้วเท้า และค่อยๆลืมตาถอนสมาธิ ค่อยๆขยับตัว อย่าถอนพรวดพราดเร็วเกินไป จะทำให้กลายเป็นคนเชื่องช้าเบลอๆ เพราะกายละเอียดและกายหยาบกระทบกันเร็วเกินไป 11. เมื่อนั่งเสร็จแล้วแผ่เมตตาว่า ขออำนาจบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ประถม บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วในชาติปัจจุบัน และอดีตชาติที่สำเร็จแล้วแก่ข้าพเจ้า ขอจงสำเร็จแก่พรหม เทพ เทวดา ยักษ์ กุมภัณฑ์ คนธรรพ์ นาค ดวงจิต ดวงวิญญาณทั้งหลายที่รู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี ญาติสนิท มิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร และศัตรูทั้งหลาย ทั้งในชาติปัจจุบันและอดีตชาติ ทุกภพทุกชาติ ในหลวง พระราชินี พระเทพ และพระราชวงศ์ทุกๆพระองค์ ท้าวสักกะ ท้าวจตุโลกบาล ท่านพญายมราช นายนิรยบาลทั้งหลาย เจ้าแม่ธรณี เจ้าแม่คงคา เจ้าแม่โพสพ พระเพลิง พระพราย เจ้าของที่ เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย ตอนนี้นึกถึงหน้าพ่อแม่และบุคคลที่อยากแผ่ให้ จะเอ่ยชื่อก็ได้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง และบรรลุมรรคบรรลุผลนิพพานโดยฉับพลันด้วยเทอญ 12. กราบพระ3 ครั้ง จบ